ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าหาที่จอดรถไม่ได้
จะจับกันแต่แบบนี้ไม่มีอะไรจับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ขอ ใครที่จะมาไหว้นะคะ มาวันธรรมดาได้เลยไม่มีคน แต่วันนี้ใน เอ่อ ศูนย์ราชการเขาน่าจะมีประชุมนะคะ ไม่มีที่จอดรถเลย ปกติรถก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ นี่เราก็กำลังจะกลับกันแล้วจ้ะ เพราะว่าพ่อโทรตามแล้ว บอกว่ามาเร็วๆ จอดรถไม่ได้ <laughs> อ่า
แม่คะแม่คะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับจากตรงนี้เดี๋ยวเรา
ทำไมศาลหลักเมืองมีวิญญาณนะคะ
มีครับ เดี๋ยวจากตรงนี้เราก็จะไป
มีวิญญาณเฝ้าอยู่เหรอคะ
ครับ มีวิญญาณเฝ้าอยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปหลงคาเฟ่แล้วนะคะ นี่ไงศาลหลักเมือง โอเคค่ะ เดี๋ยวจบคลิปศาลหลักเมืองเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย